ท่าทางเหมือนอันธพาลคนนั้นเป๊ะๆเลยอะ
ครูเฟรนตัวจริงไม่มีทางทำแบบนี้แน่ๆเลยอะ
ไปกระโดดขาเดียวรอบสนามห้าสิบรอบ ไอ้อ้วนไปเริ่มกระโดดใหม่
นั่นมันครูเฟรนนี่ ทำไมถึงมีสองคนนะ ทำไมวันนี้เงียบจัง เพื่อนหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่กลัวครูดุกันหรือไง สงสัยจะไม่เข็ด
อุ้ยเน็กไทบ้ามันใส่ยากจังวะ เอาเฮ้ยไอ้หน้าจืด <laughs> เจออย่างนี้แล้วสินะ
ครับ
ทำไมจำฉันไม่ได้เหรอไอ้หน้าจืดเอ้ยเบอร์ไปเลยดิ
ทำไมวันนี้ครูเฟรนเหมือนเพิ่งตื่นนอนเลย หรือจะเป็นฝาแฝด ไม่หรอกมั้ง
เฮ้ยครับผมขอโทษครับพวกผมมาสายเหรอครับ
เฮ้ย นายคิดว่าที่นี่คือสวนสนุกเหรอจะมากี่โมงก็ได้อะ ไอ้อ้วนฉันรู้นะที่เองมาสายอ่ะเพราะมัวแต่กินข้าวเช้าเนี่ยขนมมาด้วยยิ้มอิ่มเหรอเนี่ยวันนี้
พวกเรารถติดมากๆเลยครับเลยมาสายครับ
รถติดเหรอ รถติดหรือว่านายมัวแต่ขัดฟันเหล็กของนายกันแน่ฮะ
ทำไมวันนี้ครูเฟรนดูแปลกๆอะนะว่าปะ
เออใช่มันไม่ใช่ครูเฟรนเลยอะ
เอาไปไปนั่งที่เร็วไป ไปเร็ว ของนี่มันมันใช้ยากอยู่เนี่ย แล้วทำไมต้องมาเขียนอะไรอย่างงี้ด้วยวะ สะ มาการ ใครมันคิดให้ใส่เนคไทในโรงเรียนเนี่ยร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยครูเฟนเขาสะกดผิดอ่ะ
เออนั่นดิ
ปกติครูเฟรนผูกเนคไททุกวันทำไมวันนี้โยนทิ้งอ่ะ
เออ ยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย
นี่มันไม่ใช่ครูเฟรนตัวจริงแน่ๆเลยอะ
ปากกาบ้าเลยวะเขียนไม่ดีเลย เอาเร็วๆทุกคนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่สี่สิบห้า เอาเร็วๆดิ
นั่นมันหนังสือคณิตศาสตร์ครูเฟนเขาอ่านผิดหรือเปล่า
เหมือนไม่เคยสอนหนังสืออะ
มีปัญหาอะไรจะเปิดไม่เปิด เอาล่ะ ใครตอบได้มั่งคนเรามีกระดูกกี่ชิ้นในร่างกาย เอา เงียบกันทำไมอ่ะพวกนายไม ไม่มีสมองกันเหรอ
ผมตอบได้ครับครู สองร้อยหกชิ้นครับ
เฮ้ยถูกต้องหมดดุล อันนี้มันตอบถูกแน่วะอันนี้สุดจัด เอาละทุกคนพักเที่ยงแล้วไปทานข้าวกันได้ ต่อไปข้าววิชาพละ รีบมาด้วย
โหเมื่อกี้ครูบอกว่าเราสุดจัดไม่เคยได้ยินนะคำเนี่ย
สุดจงสุดจัดเลย
โหลโหล โหลโหลโหล อุ้ย ไอ้โทรโข่งบ้านนี่มันใช้ไงวะเนี่ย เอาเฮ้ยยืนเรียงแถวเร็วห้าสี่สาม สองหนึ่ง หุย นี่มันเรียกว่าแถวเนี่ย ให้เรียงแถวตามวันเกิดใครมกราอยู่หน้าธันวาอยู่หลังสุด เร็ว
มามุกไหนวะเนี่ย
อืมนั่นน่ะดิแปลกอะ
เฮ้ย พละมันต้องเหนื่อยทุกคนต้องฝึกไปกระโดดขาเดียวรอบสนามห้าสิบรอบถ้าล้มเริ่มใหม่ทั้งหมด
โอ้ ไม่ไหวมั้งครับเนี่ย
ทำไม่ได้เหรอ แค่นี้ยังทำไม่ได้โตไปทำอะไรได้ ฮะ
กระโดดขาเดียวใครจะทำได้ขนาดนั้นนะตัวเองทำได้ว่ามันสั่งให้ทำขนาดเนี้ย
แต่ว่ามันเริ่มผิดปกติจริงๆแล้วนะ
เฮ้ย รู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่ไอ้หน้าจืด เฮ้ยเอาดิเริ่มได้ไป <laughs> เฮ้ยฝรั่งดอง กระโดดช้าเกินที่กระโดดเข่าลอยเลยสูงหมัดก็คล่องนี่ยังไม่รวมศอกอีกนะ
รู้ได้ไงว่าเตะเก่ง
<laughs> ไอ้อ้วน ไปเริ่มกระโดดใหม่
ครูครับ แต่ผมล้มแค่นิดเดียวเองนะครับ
ไม่ต้องมาเถียงฉันบอกให้เริ่มใหม่ก็เริ่ม หรืออยากจะโดนเพิ่มรอบไง
ก็ได้ครับ
<laughs> ดี โอ้ยเมื่อยว่ะ โอ้ยน่าเบื่อโรงเรียนนี้ไม่มีสนุกกว่านี้แล้ววะ น้ำอะไรเนี่ย หืมน้ำอะไรวะอย่างกับน้ำล้างส้วมเลย
เฮ้ย นั่นมันน้ำของพวกเรานี่ครูเฟนกินของพวกเราอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อุ้ยไม่ได้เรื่อง
ครูเฟนตัวจริงไม่มีทางทำแบบนี้แน่ๆเลยอ่ะ
เออไปเถอะช่างเถอะเราเหนื่อยแล้วเนี่ยจะได้ครบสักที
ไปไปเลย
ไปเร็วๆดิ โอ้โห โดดให้มันเร็วๆหน่อย
โอ้ย
สุดยอด พวกนายทุกคนทำได้แย่มากไม่ได้เรื่องกันทุกคน
ท่าทางเหมือนอันธพาลคนนั้นเป๊ะๆเลยอะ
น่าดิ ครูเฟนตัวจริงเขาไม่ทำอย่างนี้หรอก
เฮ้ยบ่นอะไรวะ มันเป็นอะไรวะเนี่ย ใช้ไงวะ เฮ้ยเงียบ วันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเข้าใจปะ
ไม่ไหว ร้อยดีเลยเหรอ ร้อยดีเลยเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมใจไว้ด้วย สนุกดีเหมือนกันเว้ยได้แก้ให้เด็กพวกนี้
ไม่ไหว
มาแล้ว
นายนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ ชอบทำอะไรให้มันวุ่นวายตลอดโอ้โห คิดถึงนายนะพี่ชายหรือชื่อเรียกครูเฟนเดีย นายไม่มีสิทธิ์มาอยู่ที่นี่อย่าทำให้เด็กพวกนั้นเดือดร้อนเพราะนิสัยเกเรของนายทำไมล่ะเด็กพวกนั้นมันอาจจะชอบฉันมากกว่านายก็ได้ เด็กพวกนั้นอาจจะชอบคนสไตล์อย่างฉันก็ได้ เขาคงไม่ชอบครูที่เคร่งวินัยอย่างแกหรอก นายคิดว่าการที่นายทำร้ายคนอื่นไม่ทำให้นายรู้สึกดีกันเหรอ ฉันจะไม่ปล่อยให้นายทำร้ายเด็กพวกนั้นอีก <laughs> ฉันไม่ได้ทำร้ายเด็กพวกนั้นหรอกนะและฉันก็ไม่ได้เกลียดพวกมันหรอกแล้วนายทำไปเพื่ออะไร
เอ๊ะ นั่นมันครูเฟนนี่ ทำไมถึงมีสองคนนะ
เราบอกแล้วเรื่องเนี้ยแปลกๆเฮ้ยอับดุล
อะไรอ่ะ ทำไมครูเฟนมีสองคนอ่ะ
ไอ้ เงี้ยวเนี่ยไม่ใช่ครูเฟนหรอก
โถแฮมนายนี่เก่งจริงเลยนะเงียบไว้เถอะ
เพราะว่าฉันเกลียดตัวเองไงฉันไม่มีโอกาสได้เรียนแบบพวกมันไม่มีอนาคตดีๆแบบพวกมันอย่างนายอ่ะคงไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกฉันหรอก แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้หรอก
เราว่านะอันธพาลคนนี้ต้องมีอดีตที่ไม่ดีแน่ๆเลย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ